ก็เห็นแม่นกนะครับ บินเข้าออกอยู่ บ่อยๆนะครับ ก็ เลยลองปีนขึ้นมาดูนะครับ ตอนนี้ ลูกนกเขาฟักออกจากไข่แล้วนะครับ สำหรับรังแรกที่เรามาเจอเพิ่ม แล้วก็รังนี้ก็จะอยู่ตรงที่ หลังคาของโรงจอดรถนะครับ นี่นะครับกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกันอยู่ ครับเหมือนมีแมลงวันมันจะมา ก่อกวนอยู่นะครับ เดี๋ยวแม่นกมาคงจะจัดการนะครับเป็นแมลงวันตัวนี้ น่าจะเพิ่งออกได้สัก วันไม่น่าเกิน2วันครับจริงๆถ้าตัวขนาดนี้น่าจะออก ประมาณเมื่อวานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามต่อนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเจ้า2ตัวนี้นะครับ ครับนี่ก็อีกรังนึงนะครับที่อยู่ตรง กองฟืนหลังบ้านนะครับ ก็แม่นกเขาก็ยังฟักไข่อยู่นะครับเมื่อกี้เดินมาเขาเพิ่งบินออกไปจากรังนะครับ ก็ยังอยู่ครบถ้วนดีนะครับ2ฟอง วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่ เห็นว่าลูกนกฟักออกจากไข่มาแล้วนะครับ ก็ดูตัวโตขึ้นมาอยู่ กว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับ ยังอยู่ครบกันทั้ง2ตัวนะครับ ส่วนอีกรังหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ยังเป็นไข่อยู่นะครับ ยังไม่ฟักออกมาเป็นตัวนะครับ แต่ก็เห็นแม่นกเขามา เฝ้ากกไข่อยู่ตลอดนะครับ ยังอยู่ครบกันดีทั้ง2ฟองนะครับ วันนี้ก็ วันที่3นะครับที่ ลูกนกออกมาจากไข่นะครับ ก็ตัวก็มีขนาดใหญ่ขึ้นมา อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงมันร้อง จิบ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 อยู่บ้างแล้วนะครับ ส่วนอีกรังหนึ่งนะครับ ก็ ยังเป็นไข่อยู่นะครับ ก็ยังอยู่ครบ2ฟองอยู่นะครับ วันนี้ก็วันที่4แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่า ลูกนกนะครับ เขาเริ่มที่จะ แหงนคอ เพื่อที่จะอ้าปากรอ อาหารจาก พ่อแม่นกนะครับ เห็นปากเขาก็ กระยิบกระยิบกันอยู่นะครับ ก็ยังอยู่ดีกันทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ เห็นเขาเริ่มมีขน ขึ้นมาที่บริเวณปีกแล้วนะครับ อาปากแงบแงบ เริ่มโตขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับแค่ จากเมื่อวานวันเดียวนะครับ ส่วนอีกรังหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ยังเป็นไข่อยู่นะครับทั้ง2ฟองนะครับ ก็เห็นแม่นกเขามากกอยู่เรื่อยๆนะครับ คือบางทีช่วงค่ำๆเนี่ย เดินผ่านมาเขาก็นอนกกไม่ยอมขยับไปไหนเลยครับไม่หนีไปไหนเลยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 นะครับ ที่เห็นลูกนกฟักออกมาจากไข่นะครับ ก็วันนี้ก็ดูตัวโตขึ้นเยอะเลยนะครับ มีขนขึ้น เกือบรอบตัวแล้วนะครับ เกือบทั่วตัวเลยนะครับ แต่ว่าเหมือนกับ ยังเป็นกระเปาะขนนะครับ ก็ยังอยู่กัน ดีทั้งสองตัวเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งเขาจะหลบอยู่ทางด้านนู้นนะครับ อีกรังหนึ่งนะครับ แม่นกก็ยังฟักไข่อยู่ตามปกตินะครับ ก็ไข่ทั้งสองฟองนี้ก็ยังอยู่ดีทั้งสองฟองเลยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะครับ ที่เห็นลูกนกฟักออกมาจากไข่นะครับ ก็ยังอยู่ดีกันทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ดูตัวโตขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่มันหลบ มุมอยู่ ครับ แอบ หลบอยู่คู่กันครับ แล้วก็ดู ขนจะมีกระเปาะขนนะครับ ขึ้น เกือบเต็มตัวแล้วนะครับ ตัวที่เห็นอยู่ด้านนอกนี่จะดูตัวใหญ่กว่า ตัวด้านที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังก็จะดูตัวเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ อ๋อ กระเทือนเขานึกว่าแม่เขามา เตรียมอ้าปากได้แล้ว อ้าปากรออาหารแล้วนะครับ ดีไปกระเทือนพอดี ครับส่วนอีกรังหนึ่ง วันนี้ก็ ยังเป็นไข่อยู่ทั้งสองฟองนะครับ ก็เดินมาเมื่อกี้แม่นกเขา เพิ่งบินออกไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่ารังนี้จะฟักออกมา วันไหนอย่างไรนะครับ